สวัสดีครับอยู่กับผมพีโตโต้คาร์นะครับที่สาขาบางบัวทองวันนี้ก็ มาถึงคิวนะครับผมของรถตู้กันบ้างนะครับคันนี้เป็นตัว Toyota Commuter 3.0 D4D นะครับรถปี 2017 เกียร์ธรรมดา ใครหาอยู่บอกเลยคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะว่า เป็นรถสวยคันสภาพเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อดัดแปลงนะครับในส่วนของตัวรถบอดี้นะครับเรามีรับประกันให้นะครับ มาต่อครับผมความน่าใช้ของคันนี้นะครับก็คือ 1 เลยนะครับผมเป็นยางนะครับปี 2022 นะครับซึ่งถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับเป็นยางของ Goodyear นะครับขนาด 15 นิ้วนะครับผมในส่วนของด้านในนะครับคันนี้ก็จะมีทำการนะครับทำเบาะเป็นเบาะหนังทรงใหญ่นะครับผมสีขาวนะ3แถว 3 ตอนนะผมนั่งสบายตลอดการเดินทางแน่นอน ในส่วนของด้านหน้านะผมคันนี้ก็สวยนะครับคอนโซลใหม่เลยนะครับผมก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นรอยขีดข่วนเป็นขนแมวนะครับนิดหน่อยไม่น่าเกลียดนะผมใครสนใจวันนี้ที่โตโต้คาร์ขายอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อมาได้เลยครับ 085-678-5566 หรือเข้ามาทดลองขับมาชมกันจริงได้ครับ search Google Maps พิมพ์คำว่ารถมือ2โตโต้คาร์สาขาบางบัวทองแล้วพบกันครับสำหรับวันนี้ผมพีโตโต้คาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ